สวัสดีค่ะ วันนี้น้าขวัญมาหัดไลฟ์สดครั้งแรกนะคะ ก็จะมาให้ดูว่าที่น้าขวัญอะ ตั้งกล้องทำงานให้ดูเนาะว่าตรงไหนบ้างนะคะ จะมีเพื่อนๆเข้ามาดูบ้างไหมเนาะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือโต๊ะเนาะที่น้าขวัญถ่ายงานซ่อมผ้าให้ดูนะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ เห็นหรือเปล่าคะ อันนี้ก็คือจักรค่ะ ที่น้าขวัญทำงาน จุดนี้ก็คือจักรโค้งเนาะ เดี๋ยววันนี้น้าขวัญมาทำงานให้ดูนะคะ มันกดยังไงล่ะเนี่ย กดไม่เป็น สวัสดีค่ะ มีเพื่อนๆเข้ามาด้วย เดี๋ยวน้องขวัญมาวันนี้คงไม่ได้ซ่อมให้ดูหรอกเนาะแต่ว่าจะมาแนะนำวิธีแบบว่า พอเวลาลูกค้าเอางานมาให้เราทำนะคะ ว่าเราจะ ดูยังไงอะค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ ลูกค้าเอามาให้เราแก้เนาะ อันนี้น้องขวัญมาแนะนำนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องขวัญไม่ได้ทำให้ดูเนาะอย่างตัวนี้ลูกค้าเอาเข้าเยอะเลยอะค่ะ เอาเข้าเยอะเลย แล้วก็ ตอนนี้พอเวลาเรามีงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะดูเนาะว่าเราควรจะแก้ยังไงอะค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดแก้ด้านหลังอย่างเดียวอะคือแก้ไม่ได้อะค่ะ เราก็ต้องมาดัดแปลงเนาะว่าเราจะแก้ไขยังไงอุ้ยมีเพื่อนๆเข้ามาด้วย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ มันครั้งแรกเนาะน้องขวัญก็ตื่นเต้นนะคะ เป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยนะคะ อย่างอันนี้ใช่ไหมคะ ลูกค้าเนี่ยอย่างนี้เนาะลูกค้าเอามาให้เราเข้าอย่างนี้นะคะ เราจะเอาเข้าแบบแค่ด้านหลังอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่าเราก็ต้องดูแบบว่าโดยรวมนะคะ ว่าถ้าเกิดเราเข้าด้านหลังอย่างเดียวอะมันจะติดกระเป๋ามันก็จะไม่สวยอะค่ะ เราก็ต้องดัดแปลง อย่างตัวนี้ลูกค้าเอาเข้า4 นิ้ว4 นิ้วครึ่งอะค่ะ เราก็ต้องเฉลี่ย สวัสดีค่ะ น้าขวัญตื่นเต้นนะน้าขวัญตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยไลฟ์สด ก็เราก็มาเฉลี่ยนะคะ เฉลี่ยเนาะ อย่างอันนี้เอาเข้าทั้งหมด4 นิ้วครึ่งแล้วก็เอาตรงนี้เข้า2 นิ้ว ตรงนี้เข้า1 นิ้ว ตรงนี้เข้า1 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เฉลี่ยให้มันได้4 นิ้วครึ่งอะค่ะ3จุด ผ้าที่ทำออกมามันก็จะทำสวยเนาะ แต่จริงๆวันนี้น้องขวัญตื่นเต้นจริงๆนะ อย่าถือสากันเนาะ ใครนะ คุณพี่คนึงนิด ถ้าชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะขวัญอ่านไม่ออกนะคะ สวัสดีค่ะ 24 คนเลย เหลือ 21 แล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยๆไลฟ์ไปเรื่อยๆน้าขวัญก็น่าจะไลฟ์เก่งอะค่ะ น่าจะไลฟ์สดเก่ง เพราะว่าน้าขวัญอยากแบบว่าคุยกับเพื่อนๆเนาะ บางทีอะเราทำอย่างเดียวพูดอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะแบบว่าได้คุยกับเพื่อนๆบ้างอะค่ะ อย่างตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นลูกค้าท่านเดียวกัน เอาเข้าเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็เอาเข้าเยอะ วิธีที่เราเอาเข้าอะค่ะ เราก็ต้องดูโดยรวมเนาะ ไม่ใช่ว่าพอเวลาเข้ามาให้เอาเข้าแล้วก็จะเอาเข้าตามมาตรฐานเลย คือต้องเอาด้านหลังเข้า ไม่ใช่นะคะ มันต้องแบบเฉลี่ยกันนะคะ เดี๋ยวน้าขวัญมาให้ดูสถานที่บ้านน้าขวัญดีกว่าว่าบ้านน้าขวัญเป็นยังไง อยู่เป็นบ้านไม้นะคะ อยู่เป็นบ้านไม้ซอยเล็กๆเนาะ วันนี้ถ้าจะทำงานไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ เพราะว่าน้าขวัญตื่นเต้น เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ โดยรวมก็คือที่ที่น้าขวัญนั่งทำงานให้เพื่อนๆดูเนาะ อันนั้นก็คือจักรอะค่ะ อันนี้ก็ส่วนนี้ก็คือโต๊ะ เนี่ยค่ะ บ้านไม่ได้ใหญ่อะค่ะ เป็นบ้านไม้ ครัวก็อยู่ตรงนี้เลยค่ะ แล้วเขาไลฟ์สดกันเขาต้องทำยังไงกันบ้างเนาะ น้าขวัญก็ไม่เคย ก็ต้องพูดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ชื่อภาษาอังกฤษน้าขวัญอ่านไม่ออกเนาะ น้าขวัญขอโทษนะคะ อ่านได้แต่ภาษาไทยอะค่ะ วันนี้ยังไม่มีลูกค้าเอางานมาให้ทำหรอกค่ะแต่ว่ามีงานค้างเก่าเนาะเนี่ยค่ะ ลูกค้าเอามาให้ค้างเยอะอยู่ ก็มีงานมาเรื่อยๆนะคะถึงเป็นช่วงที่เขา งานไม่ค่อยมีกันแต่น้องขวัญก็พอมีงานเรื่อยๆนะคะ ส่วนมากงานที่น้องขวัญรับก็จะเป็นลูกค้าขาประจำอะค่ะ พี่คนึงนิดติดตามอยู่ขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้พี่รัตดาไม่รู้เป็นพี่หรือเป็นน้องเนาะ น้องขวัญเรียกแทนตัวเองว่าน้าเพราะว่าน้องขวัญมีหลานนะคะก็เลยติดปากเรียกตัวเองว่าน้าแต่ส่วนมากลูกค้ามาหาน้องขวัญก็เรียกน้องขวัญว่าน้าหมดแล้วหรือไม่งั้นก็เรียกป้า2 ปีนี้เรียกพี่น้อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูปากซอยหน้าบ้านดีกว่า เห็นไหมเนาะ อันนี้นะคะอันนี้คือซอยที่น้องขวัญอยู่เนาะ เป็นซอยบ้านไม้อะค่ะ ก็ไม่ได้แออัดเท่าไหร่มีอยู่แค่17หลังนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้บ้านน้องขวัญเนาะ ที่เสียงดังพอเวลาที่เราทำงานนะคะก็คือเสียงของก่อสร้างอะค่ะ จุดก่อสร้างบ้านน้องขวัญอยู่ใกล้ที่ก่อสร้างเลยเดินได้เดินได้ <laughs> มีไลฟ์สดด้วยชวนพี่ไลฟ์สดด้วย สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้น้องขวัญมาหัดไลฟ์สดนะอย่ามาถือสากันเลยเนาะ ก็คือน้องขวัญก็ตื่นเต้น อยากไลฟ์สดบ้าง มีคอมเมนต์มาไม่กี่คอมเมนต์แต่ก็อ่านไม่ทันค่ะเพราะว่าตื่นเต้น การทำอะไรครั้งแรกมันก็จะตื่นเต้นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวอีกหน่อยน้องขวัญก็จะชิน ไลฟ์ไปได้8 นาทีกว่าแล้วค่ะ ไปทำงานกลับมาช่วงพักพอดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมีงานเยอะกันอยู่ไหมคะเพื่อนๆร่วมอาชีพกับน้าขวัญนะคะงานซ่อมผ้า คุยกันได้เนาะเป็นเพื่อนกันนะคะ วันนี้น้าขวัญมาคุยอย่างเดียวเพราะว่าน้าขวัญตื่นเต้นทำงานไม่รู้เรื่องแล้วค่ะ อ๋อเดี๋ยวน้าขวัญให้ดูก่อน จืด เดี๋ยวเนาะน้าขวัญจะทำไอ้นี่ให้ดูเนาะน้าขวัญค่ะพี่ก้านนะคะเนี่ย เดี๋ยวน้าขวัญจะตัดรองเท้าให้เพื่อนๆดูเห็นไหมคะเนี่ย ขอโทษนะคะให้ดู เดี๋ยววันหนึ่งน้าขวัญจะตัดรองเท้าให้ดู อันนี้ค่ะ อันนี้คืองานที่ลูกค้าเอามาให้น้าขวัญ รอให้น้าขวัญทำอยู่2กระสอบเนาะ แต่ว่ายังทำไม่เสร็จ วันนี้จริงๆเดี๋ยวลูกค้าก็จะมารับงาน แต่ว่านึกอยากไลฟ์สดอะค่ะ แล้วก็ ไลฟ์เลย แต่ก็พูดไม่ค่อย คือตื่นเต้นนะคะ พูดไม่ค่อยถนัด พูดไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ทำงานซ่อมไม่เป็นเลยค่ะ งั้นดูน้าขวัญเนาะ เดี๋ยวก็ทำเป็น ดูคลิปน้าขวัญนะ คลิปน้าขวัญสอนหมดเลยค่ะ สอนละเอียด เพราะน้าขวัญอยากให้เพื่อนๆทำเป็นนะคะ ให้เพื่อนๆและคุณแม่บ้านทำเป็นเนาะ จะได้ทำใส่เองหรือว่าไปประกอบอาชีพก็ได้นะคะ แนะนำน้าขวัญได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ชอบดูพี่ขวัญสอนเย็บดี ขอบคุณมากๆค่ะ พอเวลาเขาไลฟ์สดกันเขาก็จะนั่งคุยอย่างนี้ใช่ไหมคะ เขาจะไม่ได้ทำอะไรกันเนาะ ก็จะนั่งคุยใช่ไหมคะ ขวัญก็ไม่เคยเกิดมาไม่เคยเลย ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากๆ เพื่อนในช่องน้าขวัญมีอยู่ 30,000 กว่าคนนะ ดูน้าขวัญแค่ 35 คนเอง อยากให้ดูเยอะๆจังเลย ตอนน้าขวัญนั่งทำงานน้าขวัญก็จะนั่งตรงนี้ทำตรงนี้ ตรงนี้ก็ส่วนของจักรเย็บนะคะ อันนี้ก็คือจักรโค้งเนาะที่น้าขวัญทำที่น้าขวัญ ทำใส่ อะไรนะใส่ด้ายให้เพื่อนๆดูอะค่ะ น้าขวัญก็จะเอาตัวนี้แหละทำให้ดูบ้านน้าขวัญมันเล็กเนาะจากโต๊ะที่เป็นจักรโค้งใหญ่ๆอะค่ะ ก็ต้องย่อให้มันเหลือจักรให้มันเหลือที่เล็กอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบ้านน้าขวัญแคบ โอ้มีงานตลอดเลยดีใจด้วยค่ะ คุณพี่คนึงนิดคุณพี่หรือคุณน้องก็ไม่รู้ <laughs> ทักน้าขวัญมาได้เนาะคุยกันเนาะ บางทีเพื่อนๆคอมเมนต์มาถามอะค่ะ แบบว่ามีแบบว่าพอเวลามีคนดูที่ช่องน้าขวัญเนาะแล้วก็จะแบบว่าถามว่ารับงานไหมก็คือจะส่งงานมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าน้าขวัญปฏิเสธไปก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าน้าขวัญรับส่วนมากอะจะรับแต่งานของลูกค้าที่ประจำอะค่ะ เพราะว่าน้าขวัญทำงานได้ไม่เยอะ เนื่องจากแบบว่าอุปสรรคเนาะก็คืออยู่กับคนแก่สองท่านแล้วก็ตัวเองก็พิการด้วยก็เลยทำงานได้ไม่มากอะค่ะ แต่ว่า ก็มีงานเรื่อยๆมีงานตลอดนะคะ มีคนเข้ามาดูน้าขวัญ54 คนแล้วดีใจจังเลย ขอบคุณมากมากค่ะ อ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกค่ะ เดี๋ยวนี้ตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษกันหมดเลยน้าขวัญอ่านไม่ออกอ่ะ ก็คือขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามน้าขวัญเนาะ ช่วงนี้งานน้อยเหมือนกันบ้านพี่อยู่สุพรรณค่ะ ชอบดูน้องขวัญมากได้อะไรขอบคุณมากๆค่ะพี่ เดี๋ยวก็มีงานเยอะๆค่ะแต่ช่วงนี้ก็คือเราก็ต้องเห็นใจแบบว่าเพื่อนๆกันเนาะก็คือบางท่านก็ตกงานอะไรเงี้ยเขาก็ไม่มีกำลังพอที่จะไปซื้อเสื้อผ้ามาให้เราซ่อมอะค่ะเรามีงานอย่างอื่นทำที่มันเป็นงานแบบเสริมขึ้นมาเราก็ทำอะค่ะ แต่น้าขวัญโชคดีน้าขวัญได้ลูกค้าที่ในกลุ่มที่แบบว่า เป็นกลุ่มข้าราชการเป็นกลุ่มที่ งานค่อนข้างมั่นคงอะค่ะคือเป็นงานที่เขาไม่ได้เลิกจ้างอะเนาะน้าขวัญก็จะโชคดีได้ลูกค้ากลุ่มนี้ค่ะก็คืองานน้าขวัญก็จะไม่ขาดอะค่ะก็จะมีมาเรื่อยๆก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเนาะท่านไหนที่แบบว่างานน้อยก็สู้ๆนะคะ ตื่นเต้นเนาะวันนี้น้าขวัญตื่นเต้นมากๆเลย การทำอะไรครั้งแรกเนี่ยตื่นเต้นมากเลยค่ะเหมือนตอนที่น้าขวัญลงคลิปอะค่ะลงคลิปซ่อมผ้าครั้งแรกอะค่ะ น้าขวัญก็ตื่นเต้นเนาะแต่ว่าคือคลิปอันนั้นน่ะเราตัดต่อได้ไงแต่อันเนี้ยมันตัดต่อไม่ได้ บ้านน้าขวัญเล็กค่ะเป็นบ้านไม้ห้องเล็กๆอะค่ะแคบค่ะ บางทีน้าขวัญอยากจะกางผ้าแบบ เป็นที่กว้างๆเลยเนาะแต่ว่ามันทำไม่ได้เพราะห้องมันแคบอะค่ะห้องมันเล็กทำไม่ได้ อยากจะให้เพื่อนๆดูแบบว่าโดยรวมใหญ่ๆบางทีแบบว่าพอทำงานไปก็จะมีแบบเพื่อนคอมเมนต์มาเนาะว่า คือมันมองไม่ค่อยเห็นมองไม่ค่อยชัดน้าขวัญก็พยายามอะค่ะคือพยายามจะทำให้แบบมันชัดที่สุดเนาะเพราะว่าเราตั้งใจที่จะมาแนะนำอะค่ะมาแนะนำให้แบบว่าเพื่อนๆได้ดูว่าวิธีทำยังไงเผื่อเอาไปทำใส่เองหรือเอาไปประกอบอาชีพอะค่ะ น้าขวัญก็ไม่ได้เก่งมากหรอกนะคะแต่ว่าน้าขวัญเอาแค่ประสบการณ์เนาะประสบการณ์ของตัวเองอะค่ะที่เป็นช่างซ่อมผ้าเป็นช่างเย็บผ้าเนี่ยแหละเอามาทำให้เพื่อนๆดู อะไรอะ อะไรอะซ่อมงานที่บ้านเล็กๆใน เล็กๆใน น้อยเล็กๆน้อยๆค่ะมีงานมากงานน้อยก็ซ่อมไปก่อนค่ะตอนนี้เนาะดีกว่าไม่มีงานก็คือ น้าขวัญเริ่มจะหายตื่นเต้นแล้ว เพราะว่าตอนแรกตื่นเต้นมากเลยมีเพื่อนเข้ามาคนแรกดีใจมากเลยนะคะก็คือเอ้ยมีคนดูเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดีใจแต่ตอนนี้เริ่มหายตื่นเต้นแล้วถ้าเกิดน้าขวัญหายตื่นเต้นแล้วเดี๋ยวคุยไม่หยุดเลยค่ะ สร้างแบบเสื้อทำไมตัดออกแล้ว อ่านไม่ทันอ่ะ เขาต้องกดตรงไหนอะคะ น้าขวัญสร้าง pattern เสื้อลงกระดาษเป็นนะคะแต่ว่าที่ไม่สร้าง pattern ลงกระดาษมาทำให้เพื่อนๆดูเพราะว่า มันช้าค่ะคือน้าขวัญตั้งใจที่จะมาทำให้คุณแม่บ้านดูเพื่อตัดใส่เองก็คือน้าขวัญก็ดัดแปลงมาจากใน pattern กระดาษอะค่ะก็คือเผื่อเย็บเผื่อหลวมมาให้เลยเพราะว่าถ้าเกิดให้เพื่อนๆให้คุณแม่บ้านนะคะมาสร้าง pattern อะแลดูแล้วมันเหมือนแบบ จะยากไปนิดนึงอะค่ะก็เลยเขียนในผ้าให้ดูเลยซึ่งแบบว่ามันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่แต่ว่าก็ต้องดูแบบ ย้ำๆหลายรอบอะค่ะเพราะว่าเย็บเสื้อตัวหนึ่งอะเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราเย็บได้ตัวหนึ่งนะมันก็จะ เย็บได้เรื่อยๆอะค่ะเพราะว่ามันเค้าโครงของตัวเสื้อนะคะมาตรฐานมันก็คือเท่าๆกันนะคะจะมีแตกต่างก็ตรงช่วงคออย่างเดียวอะค่ะ สร้างแบบเสื้อทำไม มันแป๊บเดียวอะอ่านไม่ทันอะเขากดกันตรงไหนอะคะ น้องขวัญอ่านไม่ทันอะ สร้างแบบเสื้อ ทำไมตัดออกแล้วข้างหน้าเต๋อ ไม่เหมือน ไหล่มันไปข้างหลัง อ๋อด้านหน้าเต๋อหมายถึงว่าอย่างเงี้ยเหรอคะไปอย่างเงี้ยเหรอคะก็คือทำยาวหลังมันน้อยเกินไปอะค่ะช่วงหลังอะมันจะต้องเยอะลงมาแต่ว่า เสื้อที่น้าขวัญทำให้ดูเนาะมันเป็นเสื้อตัวหลวมมันก็จะไม่มีปัญหาที่ด้านหน้ามันกระเดิดขึ้นใช่ไหมคะคือเหมือนแบบใส่แล้วด้านหน้ามันลอยขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะอันนั้นเป็นเพราะว่าเขาทำช่วง คอหลังถึงเอวอะค่ะมันสั้นไปอะค่ะ น้าขวัญอธิบายยังไงเนาะเดี๋ยวมีโอกาสนะน้าขวัญจะมาสร้าง pattern ให้ดูเนาะน้าขวัญเรียนหลักเซนมานะคะนะเรียนโรงเรียนเขาบอกกันไหมเนาะเขาบอกได้ไหมคะ น้าขวัญเรียนโรงเรียนนิรันรัตน์ค่ะนิรันรัตน์ธรรมรัตน์น้าขวัญเรียนมาแต่ก็หลายปีมากแล้วค่ะ ก็คือมันก็จะมี pattern แบบมาตรฐานของนิรันรัตน์เนาะแต่ว่าที่น้าขวัญเอามาตัดให้ดูอ่ะมันน้าขวัญดัดแปลง เอามาใช้เป็นหลักนิ้วมันก็จะไม่ละเอียดเหมือนที่เราสร้าง pattern ของโรงเรียนที่เราเรียนมานะคะก็คือจะหยาบหน่อยนึงเพราะว่าเราแปลงจาก เซนมาเป็นนิ้วอะค่ะแล้วก็ทำแบบ ง่ายๆค่ะ แต่ว่าใส่ออกมาแล้วก็สวยนะคะเพราะว่าเสื้อที่น้าขวัญตัดก็คือแม่น้าขวัญใส่อะน้าขวัญก็ใส่ด้วยเพราะว่า ตัดมา5ตัวแล้วเนาะ5ตัวที่น้าขวัญตัดไปก็ใส่ออกมาก็สวยนะคะ คือถ้าเกิดไม่ใช่เสื้อเข้ารูปเนาะจะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะถ้าเสื้อเข้ารูปมีเกล็ดอกเกล็ดเอวอย่างเงี้ยก็คือ จะต้องละเอียดกว่านี้ค่ะ ชื่อพยุงค่ะสวัสดีค่ะคุณพยุง <laughs> แปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้น้องขวัญด้วยขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะคุณขวัญชอบคุณอธิบายเข้าใจง่ายขอบคุณค่ะสกลนคร เป็นเพื่อนกันเนาะ วันไหนน้องขวัญไลฟ์ก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องขวัญด้วยนะคะ น้องขวัญมีวิธีขยายเอวสะโพกกระโปรงนักเรียน จีบรอบไหมคะมีค่ะเดี๋ยวน้าขวัญว่าจะลงให้อยู่เนี้ยแหละค่ะแต่ว่าน้าขวัญยังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวน้าขวัญลงให้นะคะกระโปรงนักเรียนเสื้อนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเปิดเทอมเนาะเพื่อนๆต้องทำให้ลูกหลานนะคะ ขอบคุณค่ะเป็นกำลังใจให้น้าขวัญด้วยขอบคุณค่ะ อ๋อเขาต้องใช้มือจิ้มอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะจิ้มเพื่อที่ให้เห็นข้อความน้าขวัญก็ไม่รู้ว่าเขาทำกันยังไงเพราะว่าข้อความมันหายไปไวมาก สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้พี่กดติดตามให้หนูขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้คุณสุจารีสวัสดีค่ะถ้าชื่อภาษาไทยน้าขวัญอ่านออกนะคะ <laughs> อ่านพอออกค่ะน้าขวัญเรียนน้อยเนาะ อันนี้คุณดาวสวัสดีค่ะ ถ้าชื่อภาษาอังกฤษขออนุญาตนะคะ เช้ามีงาน ประจำ ซ่อมผ้าด้วย คุณคณิต ค่ะ อยากดูอันนี้เหรอ อยากดูอันที่น้าขวัญเอามากางให้ดูอย่างเงี้ยเหรอคะ มัน น้าขวัญว่ามันใช้เวลานะถ้าเกิดสมมุติจะดูเนาะเดี๋ยวน้าขวัญอธิบายนะคะอย่างตัวนี้นะคะอย่างตัวนี้ลูกค้าให้เราเข้าขนาดนี้เนาะเนี่ยค่ะ ตัวนี้ประมาณ4 นิ้วครึ่งอะค่ะลูกค้าให้น้าขวัญเอาเข้าอย่างนี้เนาะ เราก็จะต้องเริ่มเลาะจากตรงนี้นะคะเลาะจาก ตรงนี้นะคะ วนมาเลยค่ะ เราวนมาตรงจุดนี้นะคะ ตรงจุดนี้ค่ะของหูด้านหน้าค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาหูออกนะ เลาะตรงนี้ออกกระดุมหมุดส่วนมากนะขวัญพอเวลาทำงานให้ลูกค้านะขวัญจะไม่ค่อยเอากระดุมหมุดออกนะคะ เนี่ยค่ะนะขวัญก็จะเลาะเอาไปแถบเดียว พอเสร็จเรียบร้อยเราก็เฉลี่ยนะคะเฉลี่ย3จุด ให้มันได้4 นิ้วครึ่งอะค่ะแล้วก็แต่งโค้งมาหาสะโพกอะค่ะ แค่นี้ก็จะออกมาเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าถ้าเกิดน้องขวัญเลาะทำให้ดูตอนนี้เลยอันนี้มัน21นาทีแล้วครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกที่น้าขวัญหัดไลฟ์สดเนาะ มันก็จะตื่นเต้นน่าจะทำออกมาไม่ดีอะค่ะคือที่ไม่ดีเพราะว่าตื่นเต้นนะคะ ถามน้าขวัญได้นะคะมีอะไรถามน้าขวัญได้เนาะ อ๋ออันนี้ชื่อขวัญเหมือนกันเลยน้องชื่อขวัญค่ะติดตามดูงานพี่มานานแล้วมานานสักพักแล้วค่ะ สอนได้ดีมาก ดูคลิปน้าขวัญนะคะน้าขวัญก็จะมีงานแบบว่าออกมาให้ดูเรื่อยๆช่วงหลังอ่ะที่ไม่ค่อยได้ทำงานซ่อมออกให้ดูน้าขวัญมีความรู้สึกว่าที่ทำให้ดูไปอ่ะมันเกือบจะครบหมดแล้วอะค่ะของงานซ่อมผ้ามันวนน้าขวัญก็กลัวเพื่อนๆจะเบื่อว่าเอ๊ะเอาเสื้อเข้าแล้วไอ้ตัวนั้นก็เอาเข้าไปแล้วตัวนี้ก็เอาเข้าเหมือนกันเงี้ยมันคืองานวนๆตอนนี้น้าขวัญก็เลยจะเลือกที่แบบว่า เอางานที่มันแบบ ที่ยังไม่เคยลงให้เพื่อนๆดูอ่ะ มาซ่อมให้เพื่อนๆดูดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นมันวนนะก็กลัวแบบ เดี๋ยวเบื่อค่ะก็เลยเริ่มหันมาแบบลองตัดมั่งซิให้เพื่อนๆคุณแม่บ้านที่อยู่บ้านนะคะอยากตัดเสื้อผ้าใส่เองส่วนมากที่น้าขวัญจะตัดให้เพื่อนๆดูเนาะมันจะเป็นเสื้อตัวหลวมนะคะความละเอียดมันก็จะไม่เหมือนเสื้อเข้ารูปอะค่ะแต่ว่าใส่ออกมาแล้วสวยค่ะใส่ออกมาได้ค่ะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวน้องขวัญจะตัดของตัวเองนั่นแหละแล้วก็จะใส่ให้เพื่อนๆดูใส่ออกไลฟ์สดเลย ก็จะได้เห็นว่าอ๋อที่น้องขวัญตัดเนี่ยมันใส่ได้จริงนะทุกงานที่น้องขวัญทำออกไปคือมันใส่ได้จริงนะคะไม่ใช่ทำแค่โชว์นะทุกงานคือใส่ได้จริงอะค่ะส่วนงานซ่อมที่น้องขวัญเอามาซ่อมเนาะนี่ก็คืองานของลูกค้าทั้งนั้นนะคะที่น้องขวัญเอามาซ่อมให้เพื่อนๆดู มันก็จะทำแบบของจริงๆนั่นแหละค่ะออกมาให้ดูก็เลยช่วงหลังนี้ก็เลยจะเลือกว่ามันจะมีงานอะไรแปลกๆอะค่ะอย่างตัดต่อเงี้ยตัดต่อขากางเกงเงี้ยน้องขวัญก็ คือมันเหมือนมันหลายคลิปแล้วค่ะตัดต่อก็หลายคลิปแล้วอะน้องขวัญก็เลย อะไรนะทิ้งช่วงอะค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นๆน้องขวัญจะลงคลิป ปะปลายขาเหยียบนะคะก็คือที่มันขาดมากๆอะเนาะน้องขวัญจะ เอาไปให้ลูกค้าหรือยังพอดีน้องขวัญเพิ่งทำคลิปเมื่อ2วันนี้ ให้น้องขวัญดูก่อน นี่ เดี๋ยวเอามาโชว์เอามาให้ดูเอามาให้ดู ขี้อวด โอเค เนี่ยค่ะเดี๋ยวน้องขวัญจะลงคลิปอันนี้นะที่น้องขวัญปะเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ยค่ะปลายขาเหยียบที่แบบเขาดูกันตรงไหนเนี่ยค่ะที่ขาดแบบว่าคือผ้าขาดออกไปเลยอะค่ะคือผ้าขาดออกไปเลยถ้าเป็นเพื่อนๆที่ไม่ทราบอะค่ะเพื่อนๆก็จะปะย้ำไปเลยอะแต่อันนี้น้องขวัญต้องเลาะส่วนนี้ออกมาก่อนนะคะ ต้องเลาะแบะตะเข็บออกมาก่อนเพื่อที่ปะด้านในพอปะเสร็จแล้วเราถึงเย็บกลับคืนไปอะค่ะ ลักษณะอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยวน้องขวัญจะลงคลิปดูน้องขวัญด้วยนะคะ เขาไลฟ์สดกันนานกี่นาทีก็ไม่รู้น้องขวัญก็ไม่รู้ สัก น่าจะพอแล้วเนาะครั้งแรก ก็หายตื่นเต้นแล้วค่ะแต่ว่าสวัสดีครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแต่ดีใจนะคะขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาติดตามน้องขวัญเนาะถึงแม้ว่าจะยังไม่เยอะแต่ว่าน้องขวัญดีใจค่ะแค่ท่านแรกเข้ามาน้องขวัญก็ดีใจแล้วค่ะ ค่ะ ไลฟ์สดครั้งนี้น้องขวัญก็ขอบคุณมากนะคะที่เพื่อนๆเข้ามาดูน้องขวัญเนาะน้องขวัญจบไลฟ์สดแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ เขาปิดตรงไหนอะ ตึ้ง โอเค ตกลง